สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมาทำขนุนกวนกันค่ะเพราะว่าที่ที่เราอยู่นี้ขนุนเยอะมากๆดูสิคะ เวลามันสุกนะคะมันจะสุกพร้อมๆกันทีละหลายๆลูก แล้วมันก็จะเน่าทิ้งเสียดายนะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาทำขนุนกวนกันค่ะจะได้เก็บไว้กินนานๆเนาะโอเคไปเริ่มทำกันเลยจ้า
นี่นะคะขนุนที่เราแกะไว้แล้วแกะเอาไว้แล้วเรียบร้อย เอาเม็ดออกแล้วก็เอาเยื่อหุ้มเม็ดออกนะคะสโลดคลองวิดีโอใจออกนะยกเกือบแจ้งสโลดคลองใจออกโอเคไปจ้า เลยโอ้โหโอ้โหจะใส่หมดไหมเนี่ยอุ้ยร่วงแล้วหนึ่งรู้สึกว่ากระทะของเราจะเล็กเกินไปหรือเปล่าแบบนี้นะคะกลับไปกลับมากลับไปเรื่อยๆคอยคนไปเรื่อยๆนะคะจะได้นิ่มทั่วถึงนี่จ้าเริ่มเละแล้วเห็นไหมต้มไปเรื่อยๆเริ่มเละน้ำก็เริ่มแห้งนะคะ คนไปเรื่อยๆคนต่อไป ไหวออกค่ะ อันนี้คือถือกล้องด้วยนะคะคนด้วยเพราะว่าขาตั้งกล้องของเรานะคะมันได้แตกไปแล้วพังไปแล้วนะคะเราทำมันล้มมันก่อนก็เลยต้องแบบนี้นะคะมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็ต้องคนจ้าไปคนไปเรื่อยๆเริ่มเละขึ้นเรื่อยๆแล้วจ้ะเริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างไปคนต่อไปอันนี้คือการทำขนมกวนครั้งแรกนะคะเปิดดูใน YouTube แล้วก็ลงมือทำเลยค่ะดูใน YouTube เสร็จก็ลงมือทำเลยครั้งแรกนะดีไม่ดียังไงก็อย่าว่ากันนะจ๊ะและใครมีเคล็ดลับดีๆวิธีง่ายๆยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อว้าวเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะเนี่ยเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วจ้านี่คนไปเรื่อยๆค่ะดูมาจาก YouTube นะคะอันนี้คือดูมาจาก YouTube ดูหลายคลิปมากๆแล้วก็ดูหลายรอบดูจนละเอียดนะคะถึงมาทำนะคะดูเสร็จก็ลงมือทำเลยนะคะแล้วก็เขาเขาบอกว่าต้องใส่อันนี้ด้วยกะทิเกลือแล้วก็น้ำตาลจ้าน้ำตาลทรายต้องรอให้มันแห้งกว่านี้ก่อนแล้วค่อยใส่กะทิเนาะเท่าที่ดูมานะแล้วคอยมาดูตอนจบกันจ้าว่าครั้งแรกในการกวนขนุนของเราจะรอดบ่ตอนนี้นะคะมันเริ่มแห้งแล้วน่าจะใส่กะทิได้แล้วนะต้องทยอยใส่นะเห็นเขาว่าต้องทยอยโอ๊ยเยอะไปหรือเปล่าคนก่อนคนก่อนคนก่อนรีบคนครั้งแรกทุลักทุเลมากเลยมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นขนุนกวนได้ไหมขนุนกวนครั้งแรกมันจะทุลักทุเลนิดนึงนะจ๊ะมาลุ้นดูให้จบว่ามันจะเป็นขนุนกวนได้หรือไม่นะคะคนต่อไปแล้วก็ใส่อีกรอบนึงน่าจะสามรอบนั่นแหละจ้ะถึงจะหมดเนาะสองรอบไม่น่าจะหมดเยอะเหลือเกินโอ้โหรอบสุดท้ายจ้าหมดแล้วจ้ารอบสุดท้ายใส่หมดเลย หมดแล้วเหลือปุดๆเลย โอ้โหหอมมากพอใส่กะทิลงไปแล้วหอมมาก หอมน่ากินมาก ใส่กะทิลงไปแล้วหอม โอ้โหเนื้อมันก็เละมากเลยนะเนี่ย เนื้อมันเละมากเลยนะจ๊ะ คนต่อไป ครั้งแรกแต่เราก็ใส่ขนุนเยอะเลยนะเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะคะสุกทีละสามลูกสี่ลูก สุกคาต้นเลยนะเราเสียดายมากก็เลยเอามาแปรรูป อยู่ที่เขมรเนี่ยไม่มีนะแบบเนี้ยทำไมเยอะแยะแบบเนี้ย เสียดายมากนะคะก็เลยคิดหาวิธีแปรรูปดีกว่า อย่าทิ้งเลยเสียดายนะ แล้วก็ต้องใส่น้ำตาลด้วยนะใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือด้วย รอให้มันแห้งนิดนึงดีกว่าเนาะ เพิ่งจะใส่กะทิไปเมื่อกี้ให้มันแห้งนิดนึง คนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเมื่อยมือเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหเนื้อมันแบบเริ่มละเอียดหมดแล้วอะอืม ถ้าเอาไปปั่นมันคงจะง่ายกว่านี้นะ แต่เราไม่มีเครื่องปั่นนะคะเครื่องปั่นเราพังไปแล้ว เราก็เลยต้องใช้วิธีต้มเอา เพราะว่าเราดูมาหลายคลิปบางบางคลิปเขาก็ปั่นบางคลิปเขาก็ต้มนะคะบางคลิปถ้ามันเป็นขนุนที่สุกมากๆเละๆมากๆเขาก็ไม่ต้มนะคะ แค่ใส่ลงไปเติมน้ำนิดเดียวครั้งแรกให้มันไหม้ก้นกระทะเท่านั้นเอง แล้วน้ำจากขนุนเนี่ยมันก็จะออกมา จ้าคนไปเรื่อยๆจ้ามาคอยดูตอนที่เป็นแล้วดีกว่าเนาะ
จ้า นี่นะจ๊ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ แห้งเกือบหมดแล้วนะ น้ำแห้งเกือบหมดแล้ว แต่ต้องคนต่อไปเรื่อยๆนะ คนต่อไปเรื่อยๆ ให้แห้งให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ที่น้องดูมานะ ก็บอกว่าอย่างนั้น ให้แห้งให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องคนไปเรื่อยๆ ให้แห้งให้ได้มากที่สุด และมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ เห็นปะ อืม เนี่ย อ๋อ มันทำได้จริงๆ ต่อไปก็ไม่ต้องเน่าทิ้งแล้วนะ ขนุนจ๋า เธอจะมีประโยชน์แล้ว
ไว้กระทะเลื่อน เริ่มแห้งเต็มที่แล้วจ้ะ เริ่มเป็นละ ตอนนี้เหนื่อยละ <laughs> คนมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะ มันไม่ง่ายเลยจริงๆนะขนุนกวนเนี่ย กว่ามันจะแห้ง กว่าน้ำมันจะแห้งแบบเนี้ย เอออันนี้ยังยังไม่เสร็จนะ ต้องให้มันแห้งได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่า อืมที่เห็นเขาทำมันแบบเขาคนจนแบบ เป็นแบบสีน้ำตาลเลยอะ นี่น่าจะต้องคนไปอีกเนาะ น่าจะต้องคนไปอีกอีกนิดนึงแหละ แต่น้ำมันแห้งแล้วแหละ ใช้อันกระทะอันนี้นะคะ กระทะแบบนี้นะ มันไม่ค่อยติด นี่ ไม่ค่อยติด ก็เห็นหลายๆคลิปเขาก็ใช้กระทะแบบนี้กันเนาะ ถ้าใช้กระทะแบบธรรมดามันน่าจะติดน่าดูเลยแหละ ว้าว ว้าว คนจนเมื่อย และเหนื่อยแล้วตอนนี้ แต่เราก็ต้องคนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ที่นะคะ ทิ้งไม่ได้นะคะ มันใกล้จะเป็นแล้วค่ะ มันใกล้จะได้แล้วเห็นไหมเออ มันใกล้จะได้แล้ว ถ้าเป็นมะม่วงเนี่ยขนาดนี้น่ะ น่าจะเอาไปตากได้แล้ว อันนี้ก็น่าจะ น่าจะเอาไปตากได้แล้วนะ แต่ว่าน้องไม่ตากนะคะ เพราะว่า น้องกลัวแมลงวันมันมาตอม นะคะ มันจะมีแบบสองแบบนะ จะแบบแพ็คใส่ถุงเลยก็ได้ รอให้มันเย็น แล้วก็แพ็คใส่ถุง แล้วก็ใส่ตู้เย็นเลยก็ได้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเอาไปตากนะคะ เหมือน เหมือนมะม่วง เหมือนมะม่วงกวนอะที่เขาเอาไปตาก แต่น้องไม่ตากนะคะ เพราะที่นี่แมงวันเยอะมาก กลัวแมงวันมันไปตอมนะคะ เดี๋ยวมันสกปรก ถ้าเอาไปตากมันก็จะยุ่งยากนะ และฝนมันก็จะตกอะ ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลยอะ ก็น่าจะไม่ตากนะคะ น่าจะกวนให้แห้ง แล้วก็รอให้เย็นแพ็คใส่ถุง แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นเลย กินได้หลายวันนะคะ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ ก็เก็บไว้ได้นานเหมือนกันแล้วเนาะ ไม่ต้องเอาไปตากหรอก เอาไว้ถ้าทำรอบหน้า ถ้าแดดดีเนี่ย เราค่อยเอาไปตาก แต่ตอนนี้ วันนี้ไม่ตากค่ะ โอ้ยจะบ่ายสามแล้ว ตากไม่ไหวแล้วค่ะ แดดจะหมดแล้ว ฝนก็จะตกแล้ว คนต่อไปเรื่อยๆ ใกล้จะได้ที่แล้ว สู้ๆ อีกนิดนึงอีกนิดนึง มันเปลี่ยนสีแล้วนะตอนนี้เปลี่ยนสีแล้ว แบบว่าจากสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ อืมมันเปลี่ยนสีแล้ว มันเริ่มเปลี่ยนสีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเห็นไหม น้องถ่ายแบบมือนึงจับกล้องแล้วมือนึงแบบว่าคนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะจ๊ะ เอาไว้ไปหาซื้อขาตั้งกล้องเนาะดีๆแล้วก็ มาทำแบบดีๆหน่อยจะได้ไม่เวียนหัวกันเนาะ ว้าวจะได้แล้วพักมือนิดนึงเมื่อยมาก พักนานไม่ได้เดี๋ยวมันไหม้ ว้าว สวยมาก ว้าวไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบ แบบกินได้มันน่าจะกินได้แบบ มันน่าจะแบบโอ้โหดีมากเลยเนี่ย เนื้อสวยมากว้าวขนุนเราไม่ต้องทิ้งแล้ว เราก็เอามากวนแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะถ้าเรากวนน้อยน่าจะใช้เวลาน้อยกว่านี้เนาะแต่นี้กวนเยอะมากเลยนะคะเต็มกระทะเลยประมาณประมาณสองโลกว่าถึงสามโลนี่แหละเนาะแต่กวนไปแล้วพอมันกวนไปเรื่อยๆแล้วคนไปเรื่อยๆแล้วน้ำมันก็เนี่ยมันน้ำมันหมดไปนะคะ มันก็เหลือเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนแรกนี่เต็มกระทะเลยนะจนล้น ตอนเนี้ยเหลือแค่นี้ ประมาณสองโลได้แล้วมั้ง ไม่ถึงมั้ง ว้าวสวยมาก นี่นะคะคนไปอีกคนไปอีกให้มันแบบเป็นสีน้ำตาลสวยๆเลยกล้องก็อาจจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไปเองบ้างนะคะเพราะว่า มือหนึ่งก็จับกล้องมือหนึ่งก็จับตะหลิวนะคะ โอเคกวนไปอีกกวนไปอีกใกล้จะได้แล้วสู้ๆว้าวสวยมาก และตอนนี้นะคะขนุนก็เป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วแบบนี้ เห็นไหมสวยมากโอ้โห ไม่ต้องทิ้งแล้วพูดกี่รอบกี่รอบก็คือแบบว่าเออไม่ต้องทิ้งแล้วเสียดายมากเลยก่อนหน้านี้คือทิ้งเยอะมาก เป็นสิบสิบลูกเลยนะคะ คือไม่มีใครกินนะคะค่ะแล้วเถ้าแก่เขาก็ไม่เอาไปขายด้วย นี่นะคะมันเป็นเป็นก้อนเดียวกันหมดแล้วนะมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้ว สวยอ่ะเออ ละออนไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เออ แบบไม่คิดว่าเราจะทำได้นะไม่คิดว่าเราจะทำอะไรแบบนี้ได้อ่ะ อันนี้ครั้งแรกนะ เนี่ยโอ้โห ครั้งแรกของเรา กับการทำขนุนกวน ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆสุดยอดมากเลยอ่ะ ดีใจจังเลย เราก็ทำอะไรเป็นกันนะเนี่ย เนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะทุกคน เนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วอืมเขาว่าถ้ามันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ใช้ได้นะคะ เก็บไว้ให้มันเย็นแล้วก็แพ็คใส่ถุงหรือเอาไปตากได้เลย อุ้ยกระทะหมุนแล้วนะคะ ตอนนี้ กระทะน้องหมุนแล้วนะคะโอ้โห มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วมันเหนียวมากนะคะ น้องก็พยายามทำให้มันแบบว่าน้ำแห้งที่สุด อุ้ยกระทะเลื่อนไปเลื่อนมามันจะคว่ำไหมเนี่ย <laughs> มือหนึ่งต้องถือโทรศัพท์อะค่ะ อีกมือหนึ่งก็ต้องแบบว่าจับตะหลิวคนนะคะ แล้วกระทะมันก็เลื่อนเพราะว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้ว มันน่าจะใช้ได้แล้วค่ะ อืม เนี่ยเป็นก้อนเดียวกันหมดแล้ว เห็นไหม ก้อนเดียวกันหมดแล้วชัยโย ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย ดูสิ ว้าว อุ้ย <laughs> ดีใจมากเลยนะคะ จากคนที่ทำอะไรไม่เป็นนะคะ วันนี้ก็ อุ้ยทำขนุนกวนสำเร็จนะคะ ด้วยความอดทน ด้วยความอดทนอย่างมาก <laughs> ตั้งแต่แกะขนุนด้วยอะไรด้วยนะคะ ประมาณรวมๆแล้วประมาณสองชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ยสองชั่วโมงหรือสองชั่วโมงกว่าแหละเนาะ ทั้งแกะขนุนแล้วก็ทั้งเอามากวนแบบนี้ด้วยน่าจะสองชั่วโมงกว่าแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ทำสำเร็จออกมาได้สวยงาม น่าดีใจที่สุดเลยค่ะเนี่ย เออ มันออกมาแบบเนี้ย มันสวยแบบเนี้ย เออ น้องก็ดีใจเนาะ อืม ว้าว สวยมากทุกคนดูสิ ว้าว ครั้งแรก แล้วออกมาสวยมาก ดู อุ้ย เหมือนในคลิปที่เขาทำเลยอะ เออ มันเหนียวแบบนี้เลย มันเหนียวแบบหนืดแบบนี้เลยอะแบบ แบบ แบบนี้เลยอะโอ้ เหมือนที่เขาทำเลย เหมือนที่น้องดูมาใน YouTube อะแบบนี้เลย สุดยอด เก่งมากนะเราเนี่ย โอ้โห ชมตัวเองซะด้วย <laughs> ดีใจอะเนาะ คราวหน้าเราจะทำอีก อุ้ย เป็นก้อนหมดแล้ว เป็นก้อนหมดแล้ว โอเค ไปค่ะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อุ้ย กระทะเริ่มเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วนะคะ มันจะคว่ำ โอเคค่ะ ได้แล้ว บ๊ายบาย